ประตูม้วน SmartTek นั้นสวยงาม แข็งแรงทนทาน แถมยังง่ายต่อการทำความสะอาดมาก แค่ใช้น้ำฉีด แล้วใช้ผ้าเช็ดเท่านั้น คราบสกปรกและฝุ่นละอองทั้งหลาย ก็จะหายไปในพริบตา เพราะว่า SmartTek ทำจากเมทัลชีตเกรด เอ เป็นแผ่นเดียวตลอดไม่มีรอยต่อ จึงสามารถขจัดปัญหาเรื่องคราบสิ่งสกปรกที่ตกค้างตามซอกเล็กๆได้ ซึ่งแตกต่างจากประตูม้วนแบบเก่าที่ใช้เหล็กมาต่อกันแบบเป็นใบๆ คราบสกปรกจึงเข้าไปฝังตามรอยต่อเหล่านั้น ยากที่จะทำความสะอาด SmartTek นั้นสามารถเปิดปิดได้อย่างรวดเร็ว แต่เงียบสนิทไม่มีเสียงระคายหู เพราะว่า SmartTek นั้นใช้รางประตูแบบอลูมิเนียม และมีสายพานแบนหุ้มขอบประตูทั้งสองด้าน ทนทานต่อการสึกหรอ อันเกิดจากการเสียดสีกับราง ทำให้ไม่มีเสียงดังในระหว่างใช้สอย ไม่ต้องหยอดน้ำมันหล่อลื่นใดๆ ไร้สนิม แถมยังไม่เลอะเทอะจากจระบีหล่อ ถ้ามีสิ่งกีดขวาง นาระบบป้องกันการโจรกรรมเป็นอย่างดี หลังปิดประตู เมื่อมีการงัดประตูจากภายนอก สัญญาณเตือนจะดังขึ้น และประตูก็จะปิดลงโดยอัตโนมัติทันที เพื่ออาคารที่คุณรัก ใช้ smarttek นวัตกรรมใหม่ของประตูม้วนคุณภาพสูง สะดวก สวยงาม ปลอดภัย ไร้เสียงรบกวน จากบริษัท CSC International จำกัด